โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ quest Science Bear นะครับ หรือว่าหมีวิทยาศาสตร์ของพวกเรานั่นเองนะครับ ก็เป็น quest ของ Beesmas เหมือนเดิมนะครับ ชื่อ Beesmas Lights นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราทำ quest ของเจ้าหมีสปิริตเอ Science Bear เสร็จนะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกนะครับตัว Falling Light นะครับ Falling Light ก็คือตัวหลอดไฟนะ หลอดไฟที่มันร่วงมาจากฟ้านะครับ แล้วมันจะได้ buff เหมือนกับ มันชื่ออะไรวะ มันจะได้ buff เหมือนกับ Inspire Token นะครับ <coughs> นะครับ Inspire Token ก็คูณ2 Pollen นะครับ คูณ2 Pollen buff ความสามารถของมันนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัว quest เนี่ยเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยของพี่มันจะเสร็จแล้ว เพราะว่าพี่อัดไปแล้วนะครับ แล้วก็เผลอลบเหมือนเดิม นะครับ อย่างแรกให้เก็บที่ Pineapple ครับ โอ้ยทำไมเก็บ Pineapple เยอะจังนะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เพราะ quest เนี่ยมันชอบหลอกนะครับ อันที่2เนี่ยให้เก็บที่ bamboo นะครับ ก็เก็บที่ field bamboo นะ ส่วนอันที่3ครับให้ใช้ pulsar นะครับ pulsar คือที่ขุดนะครับ ที่ขุดที่เป็นกลมๆแบบนี้ นะครับ อ่ะเราก็เก็บที่ขุดไอ้กลมๆนี่มา เราก็ใส่นะครับเนี่ยเห็นป่ะชื่อ pulsar นี่เป็นไง ใส่ไปเลยครับปึ๊บ หลังจากใส่ไปแล้วใช่ไหมอ่ะเราก็เอาที่ขุดอันนี้ครับไปฟาร์มที่ field สับปะรดนะครับ หรือว่า field bamboo ก็ได้นะครับ จนเต็ม นะครับ เราก็จะได้3 quest แล้วนะครับ ต่อมาอันที่4นะครับ อันที่4นี้ก็คือเก็บหิ่งห้อยนะครับ หิ่งห้อยก็จะเป็นไอตัวสี เรืองแสงนะครับ สีเรืองแสงทองทอง นะครับ ที่มันชอบมาตอนกลางคืนนะครับ เก็บ 61 ตัวนะครับ ก็รูปร่างแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ นะครับ ต่อมาอันที่ 3 ครับ อันที่ 3 ให้ stack of field boost เนี่ยครับ stack of field boost ก็คือเราสามารถใช้ field die ได้เลยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย นะครับ เรากดไปเลยนะครับ 11 ครั้งนะครับ 11 ครั้ง ไม่ว่าจะออก field อะไรนะครับ ได้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับผม ต่อมาอันที่ 3 เอ้ย อันที่เท่าไหร่แล้ววะ 1 2 3 4 5 6 อันที่ 6 นะครับ collect 10 micro convert นะครับ micro convert เนี่ยพี่แนะนำให้ไปตี ไก่มอนโดนะครับ ตีปูนะครับ ตีมดนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ทั้งสิ้น นะครับ ไม่แน่ใจว่า Memory Mat มันจะได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองไปเล่นดูก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเนาะ4 Neon Berry นะครับ Neon Berry ก็จะเป็น เขียวๆนะครับ เขียวๆ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่ทำให้ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู อ่ะ ตัวนี้นะครับ Neon Berry คือตัวนี้นะมีโอกาสได้จากการตีเห็ดนะครับ มีโอกาสได้จาก อะไรอีกอะ ไก่มอนโดเหมือนกันนะครับ ไก่มอนโดมีโอกาสได้ นะฮะ แล้วก็ เอากระถางสีเขียวนะครับ pesticide เนี่ย กระถางเขียวเนี่ย ไหนวะ นะ กระถางเขียวตัวนี้นะครับ pesticide นะครับ วางที่ spider นะครับมีโอกาสได้นะครับ Science Bear ง่ายไหมง่ายมากนะผมก็เป็นอันเสร็จ quest โอเค อันนี้ก็จะเป็นการเก็บไฟล์นะครับ ไฟล์ของ quest อะไรอะ Science Bear นะครับนี่เก็บไฟล์ก็อย่างนี้นะเห็นไหมตัวเลขมันขึ้นเลย ตัวเลขขึ้นใหญ่เลย ปึ๊บ ลงมาแกะ ปึ๊บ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  ลงมาแกะ เก็บปึ๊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 บ นะครับ หลังจากเก็บ ไฟล์ครบทุกตัวแล้วเนี่ย มันจะ spawn ตัว ไอ้นี่มาให้นะ Moon Charm นะครับ Moon Charm อ่ะก็เป็นอันเสร็จ quest นะครับ ตอนแรกนะพี่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ตอนแรกอ่ะพี่อัดคลิปไปแล้วนะครับว่าจะไม่ได้เก็บไฟล์ให้ดูนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเสร็จ quest พอดีนะครับ เดี๋ยวพี่จะส่ง quest ให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ มันจะได้เห็นภาพของ Falling Light นะครับ ที่มันมีความสามารถเหมือนกับ ตัว Inspire นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้เยอะขึ้นนะครับ ก็พยายามเก็บกันแล้วกันนะครับ ความสามารถเหมือน Inspire Token ความสามารถเหมือน Star Shower นะครับ อ่ะ ส่ง quest ของ Science Bear นะฮะ โบ๊ะบะเข้าไป ไม่ give ครับ talk อ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ มันจะ โชว์ให้ดูเลยนะ เดี๋ยวไฟมันจะติดนะ เดี๋ยวไฟมันจะติด นี่เป็นไง อลังการงานสร้างอย่างกับงานวัด <laughs> ก็ส่ง quest ไปนะครับ ก็ได้ของรางวัลนะครับ ก็จะมี 14 ล้าน honey นะครับ 10 ticket 10 bitterberry นะครับ 3 กาว แล้วก็ 25 snowflake นะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่จะ รอ Falling Light มันร่วงมาให้ดูแล้วกันนะครับว่า buff ความสามารถมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ดูให้ดีนะ คอยดูตามพื้นให้ดีนะครับ คอยดูตามพื้นให้ดีนะ มันจะมีวงสีเขียวๆเหมือนStar Shower นะครับ Star Shower ไม่รู้ว่ามัน cooldown นานขนาดไหนนะครับจำไม่ได้ละ อ่ะนี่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 เห็นไหมนี่เห็นไหมมันเป็นเหมือนหลอดไฟร่วงลงมานะครับ มันเป็นเหมือนหลอดไฟร่วงลงมานะฮะ ถ้าเก็บได้เนี่ยมันก็จะเป็น buff Inspire นั่นแหละนะครับ ได้ buff Inspire นะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ นะครับใครสงสัยตรงไหนนะครับ หรือว่าอธิบายไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าจะทัก Facebook ส่วนตัวมาสอบถามกันได้นะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับผม See you ฮะ